สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่เอมาอีกหนึ่งคันนะครับเตรียมส่งมอบสำหรับวันนี้เลยนะครับวันนี้เลยมาพร้อมกับเจ้า Triton สี่ประตูนะครับมาดูกันว่าอ่าคันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Prime สี่ประตูนะครับเพื่อนๆตัวนี้ราคาตัวอยู่ที่ อ่า เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆมาดูกันว่า ตัวนี้ พี่เอแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับจริงๆโปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้โจทย์โจทย์ของลูกค้าก็คือใช้เงินดาวน์ให้น้อยที่สุดนะครับตัวนี้พี่เอเลยแต่ง standard ให้อย่างนี้แล้วก็ฟรีโปรโมชั่น ดาวน์ฟรีที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ได้มาอย่างนี้เลย มาดูด้านข้างตัวรถนะครับตัวนี้เป็นเกรด Prime นะครับ เกรด Prime จะได้ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับมาด้านข้างนะครับด้านข้างออปชั่นตัวรถจะมีอยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็พี่เอเพิ่มเติมในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็ตัวกันรอยเบ้ามือจับตัวนี้นะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี พร้อมฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับเพื่อนๆฟิล์มเซรามิกให้รอบคันเลยนะครับอ๋อ ส่วนภายในนะครับภายในก็จะเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับเพราะเจ้า มิตซูบิชิ Triton ของเรานะครับใหม่หมดจดนะครับเครื่องยนต์ชัดซีห้องโดยสารกว้างขวางกว่าเดิมแน่นอนครับ มาพร้อมกับจอนะครับสิบนิ้ว จอสิบนิ้วตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับอันนี้แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับโอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้า Hyper Power นะครับกระบะบรรทุกที่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ชัสซีที่มีความแข็งแรงและก็น้ำหนักเบาที่สุดณตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะทดลองขับก่อนตัดสินใจนะครับเพื่อนๆโทรหาพี่เอได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปดนะครับ ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สองนะครับพี่เอประจำอยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสำนักงานใหญ่ดีลเลอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ สนใจออกรถ โทรหาพี่เอได้ครับสำหรับวันนี้พี่เอฝากเจ้า Triton สองจุดสี่ Prime ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับด้วยเงินรับรถอยู่เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้พี่เอต้องขอตัวก่อนครับสวัสดีครับผม